สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูข้าวยำเกาหลีนะครับ ครั้งที่แล้วที่ลงคลิปไปอ่ะ ผมพูดผิดมันเป็นข้าวปั้นเกาหลี นะครับ ก็มีส่วนประกอบก็จะ นี่ มีผักนะครับ เนื้อหมูปูอัด แฮม อันนี้ผมประยุกต์เอานะครับ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันงา ซอสโกชูจัง อันนี้ผมก็จะดัดแปลงนะครับ ใส่น้ำซุปชาบูผัดลงไป แล้วก็มี สาหร่ายญี่ปุ่น แล้วก็ กิมจิ ครับ เดี๋ยวจะลงมือทำเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นผักต่างๆ แล้วก็เนื้อที่ผัดเอาไว้นะครับ ใส่ งาดำ น้ำมันงาดำ แล้วก็ปรุงด้วยรส ซอสซุปชาบู เดี๋ยวเราทำต่อไปนะครับ เอามายำ ตอนนี้กำลังทำไข่ดาว ครับ ตอนนี้ก็ผัด เครื่องอะไรเสร็จแล้วนะครับ จะมาทำยำกันนะครับ เอามายำ จัดเนื้อผัก เรียงกันไป ใส่จานให้สวยงาม แต่อาจจะไม่สวยสำหรับคนอื่นนะครับ <laughs> ลองทำกันเล่นๆนะดูนะครับ ผมก็ทำครั้งแรกเหมือนกัน โอ้เครื่องแน่นเลยครับ ไม่มี ไม่มีที่ วางเลยครับ ไม่มีที่ใส่ รู้จะใส่สาหร่าย กับกิมจิลงไปยังไงเนี่ย ไม่มีที่ อาจจะโปะหน้านะ โปะหน้าด้วยไข่ดาวนะครับ ไข่ทอดไม่สวยครับแตกโอ้โห ประทานโทษครับ ทอดไข่ไม่สวยอย่างอื่นสวยหมด ซ่อนๆไว้ก่อนไข่ไม่สวย ครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็เอาสาหร่ายโรยลงไปอ๋อ สุดท้ายนะครับ ต้องโรยซอสกุ้ง ซอสโกชูจัง แล้วก็สาหร่ายลงไปนะครับ แค่นี้ละครับ บาย